นิยามคำว่าสุขภาพดีอะของโค้ชวิทย์คิดว่า คิดว่าเป็นยังไงหรือว่าในในสไตล์ของโค้ชวิทย์เนี่ยสุขภาพดีคือคืออะไรบ้าง
สุขภาพดีของของโค้ชวิทย์คิดว่ามันมันไม่ได้ดีจากจากภายนอกอย่างเดียวนะมันต้อง มันต้องมีกายและใจด้วยนะ ใจใจของเราเนี่ยเพิ่งคือบางบางทีเรา เราเจอเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกความเครียดทั้ง ปัญหารอบด้านทั้ง เวลาทำงานเจอคนหลายความคิดเราอาจจะเครียดนั้นเราก็ต้องมีวิธีการจัดการความเครียดเนาะ เช่นเออเราจะทุกคนอ่ะมีความเครียดมันเหมือนเหมือนยาพิษอ่ะ เหมือนงูแล้วกันงูมีพิษ แต่งูมันอยู่กับพิษของมันได้ยังไง ใช่ไหมครับเราก็ต้องอยู่กับความเครียดให้ได้ แล้วก็มีต้องมีวิธีการจัดการความเครียดนะครับภายในจิตใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของสุขภาพกายนะครับ สุขภาพกายเราก็ต้องดูแลนะครับทั้ง มีการออกกายออกกำลังกายที่เพียงพอนะครับการกินอาหารที่ถูกต้อง เพราะนั้นมันต้อง ดีทั้งภายในภายนอก ซึ่งบางคนบางคนเนี่ย เอ่อ หลายๆคนเนี่ยเริ่มเทรนแบบว่าอยากลดหุ่นอยากหุ่น อยากหุ่นผอม แต่บางคนผอมแบบ อ่าไม่แข็งแรงก็มีนะ พอ ไปวัดดูเนี่ยบางคนเครียดมากแล้วก็แบบ อ่าผอมแต่ว่าไขมันในเลือดเนี่ย ก็เกินก็มี เคยเห็นไหมครับว่าคนผอมแล้วไขมันในเลือดเกินก็มี ครับ
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนผมผมก็เกินเหมือนกันนะแต่ก่อนผมก็เกินตอนที่แบบไม่ได้ดูเรื่องการแบบ
คือไม่ไม่ใช่
พออายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการกินมากขนาดนั้นบางทีเราอาจจะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราคิดว่าเราออกกำลังกายกินอะไรก็ได้ จริงๆบางทีมันก็ไม่ใช่แบบนั้นยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็ยิ่งสำคัญเรื่องอาหาร
ใช่ครับ ใช่
ครับ
เพราะนั้นเราดูที่หุ่นอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูแบบภายในด้วย
ใช่
ระบบหลอดเลือดเรา น้ำตาลในเลือดเราอะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยนะครับก็ ผอมแต่ว่าต้องแข็งแรงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผอมแล้วก็ไม่แข็งแรง
อืม
ครับ
ครับ
นิยายของนิยามของโค้ชวิทย์ก็ลักษณะเป็นลักษณะนี้ก็คือ
อืม
จิตใจเราก็ต้อง คุมอารมณ์คุมอารมณ์แล้วก็หาวิธีคลายเครียดของเรานั่งสมาธิหรือไปออกกำลังกาย สุขภาพกายเราก็ต้อง แข็งแรงด้วยนะครับ
อืมก็คือต้องต้องทั้งภายนอกภายในเนาะต้องแบบว่าสภาพร่างกายด้วยแล้วก็สภาพจิตใจก็สำคัญเพราะว่าจริงๆผมว่ามันก็ก็ส่งผลถึงกันเนาะถ้าเราแบบว่า
ต้องผอมแบบแข็งแรง
สภาพร่างกายดีอ่ามันก็อาจจะทำให้เราจิตใจเบิกบานขึ้นอย่างการออกกำลังกายอย่างเงี้ยได้ออกไปเดินไปวิ่งผมว่ามันก็เป็นการผ่อนคลายทำให้เราหายเครียดขึ้นเหมือนกันเนาะ ก็อาจจะอาจจะเชื่อมโยงกันการที่เราพักผ่อนเพียงพอก็อาจจะทำให้เราอยากออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ